สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็พบกับเราสองคนนะคะ พี่มี่นะคะ สมศรีวันชิดนายค่ะ แล้วก็พี่จารึกนะคะ จารึกคงขวัญค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่จารึก
เราจะมาประดิษฐ์ประดิษฐ์กระทงกันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำกระทงกันนะคะ ในส่วนของงานห้องสมุดมนุษย์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะพี่จารึกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์กระทงกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือ
หยวกกล้วยค่ะ
คะแนนอันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์หลักเลยค่ะพี่จารึกขาดไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ก็คือหยวกกล้วยนะคะ อันนี้ ไปตัดมาจากหลังบ้านได้เลยค่ะพี่จารึก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแต่ละบ้านก็จะปลูกกล้วยกันนะคะ
ส่วนอันนี้คือใบตองค่ะ
ถัดมาค่ะ
ใบตอง
ใบตองหรือใบกล้วยคะพี่จารึก
ใบกล้วยค่ะใบกล้วย
แล้วแต่เรียกค่ะพี่จารึกค่ะ
แล้วแต่เรียก
ใบตองก็ได้ใบกล้วยก็ได้นะคะ
ซึ่งน่าจะมีกันทุกบ้านนะคะแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นใบไม้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะนำใบมะยมอ่าแล้วก็ใบอะไรคะพี่จารึก
มะยมค่ะ ใบมะม่วงค่ะ มีใบมะม่วงด้ว่ย
ใช ใบมะม่วงนี่นี่นี่ใบมะม่วงนี่เราก็จะมาตัดแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
เพื่อที่จะมาทำกระทงนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็น แม็ก เข็มหมุดก่อนค่ะ เข็มหมุด นี่นะคะ เข็มหมุด อันนี้แนะนำเลยค่ะว่า เอ่อถ้าเกิดว่าไปทำจริงๆพี่จารึก เราทำกับอะไรดีคะ
ก้านมะพร้าวก็ได้ค่ะ
อ่าก้านมะพร้าวนะคะ
อ่าเป็นการอ่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
สิ่งแวดล้อมใช่ค่ะ หรือไม่ถ้าไม่มีจริงๆค่ะพี่จารึก เอาเป็น
ไม้จิ้มฟันเลย
ใช่ค่ะไม้จิ้มฟันถัดมานะคะ
เป็น
แม็ก
แม็กค่ะ แม็กแม็ก
แม็กนะคะอันนี้แม็กนะคะ ใช้แม็กด้วยนะคะในวันนี้ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็น กรรไกรค่ะพี่จารึกกรรไกรนะคะ
กรรไกรค่ะกรรไกร
อันนี้กรรไกรนะคะ แล้วก็ เป็น ธูปเทียน ธูปเทียน ได้หมดเลยนะคะ อันเล็กอันใหญ่แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ถัดมาค่ะพี่จารึก
ดอกไม้สวยงามค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ดอกไม้อันนี้ก็ เอ่อไปเก็บมาจากแถวแถวบ้านได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้พี่จารึกเพราะว่าเอ่อ
ใช่ใช่ เอาที่เรามีอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ เอาที่เรามีอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็รณรงค์นะคะ ให้เราเอ่ออนุรักษ์ธรรมชาติ ก็คือลอยกระทง หนึ่งครอบครัว
หนึ่งกระทงค่ะ
หนึ่งกระทงนะคะ หรือว่าบางคนก็ลอยออนไลน์ค่ะพี่จารึกสมัยนี้นะคะอะไรก็สะดวกไปหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ก็คือลอยออนไลน์ได้เลยนะคะ สวดมนต์สวดอะไรก็ออนไลน์ได้เลยค่ะพี่จารึก
สะดวกสะดวก
สำหรับวันนี้ เราจะมาสาธิตการทำกระทงด้วยอะไรคะพี่จารึก
ด้วยใบมะยมค่ะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยว
วันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติด้วยหนึ่งท่าน
ใช่ใช่ พี่อะไรคะ
พี่เพลินจันทวงศ์ค่ะ
เอาขอเชิญพี่เพลินค่ะ วันนี้เราจะไม่ยอมอยู่กันสองคนนะคะ
ใช่ใช่
เราจะมีลูกพ่วงมานะคะ อันนี้ก็เป็นพี่เพลินจันทวงศ์นะคะ พี่เพลินนะคะ เดี๋ยวก็จะมาช่วยเราสาธิตการทำกระทงมะยมนะคะ ใบมะยมนะคะค่ะ
ใบมะยมค่ะ
เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พี่เพลินเอาเลยค่ะ
เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราเด็ดมะยมก้านมะยมนะคะ แล้วก็ รูดมาเลยค่ะ รูดเอาแต่ใบนะคะ อันนี้เหลือแต่ใบนะคะ แล้วก็ เรานำมาทำยังไงคะ
นำมาซ้อนซ้อนกันเลยค่ะ
ซ้อนกันเลยค่ะ ซ้อนกันกี่ใบคะ
โดยประมาณสักสามใบได้นะคะสามใบเลย
อ่า เราจะซ้อนกันสามใบนะคะ สามใบ สามใบประมาณนี้นะคะ เวลาเราทำนะคะ ให้มันเหลื่อมๆใช่ไหมคะพี่เพลิน ค่ะ ให้มันเหลื่อมๆนะคะ เอาพี่เพลินไปแล้วนะคะพี่เพลิน อ้าวโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ พับเลยค่ะ
พับเลยค่ะ
พับมุมซ้าย พับมุมขวา
มุมขวา
ให้มันซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อซ้อนแบบนี้แล้วเราก็ ใช้แม็ก แม็กได้เลยนะคะ เอาแม็กแบบนี้เลยนะคะ แม็กเลย เอาเลยค่ะพี่เพลิน เมื่อแม็กเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วอันนี้เหลืออยู่เหลืออยู่ ต้องตัดออกค่ะ ตัดออกได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้เราก็จะทำไว้เยอะๆเลยนะคะ นี่ นี่เยอะเลยนะคะ อันนี้เราทำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมา
ประกอบกระทงค่ะ
ประกอบกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ นี่เราก็มาเรียงได้เลยนะคะ เรียงเลยนะคะ เรียงไปเลย เรียงไปได้เลยนะคะ ซ้อนซ้อนกันเลยนะคะ ซ้อนกันไปเลย อ่าเราจะซ้อนกันไปเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้นี่
สวยงามเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ
ใส่ดอกไม้ธูปเทียนได้เลยค่ะ
อ่าใส่ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้มาใส่เลยนะคะ นี่ สวยไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่าได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น
กระทงจากใบมะยมค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจพี่จารึกเอาพี่พลช่วยถือให้หน่อยค่ะ อันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะทำกระทงรูปแบบต่างๆนะคะทางห้องสมุดของเราพี่จารึกก็มีหนังสือไว้ให้บริการนะคะอันนี้จะอยู่ที่ชั้นไหนคะพี่ลึก
ชั้นสี่ค่ะ ชั้นสี่
อ่าหมวดหนังสืออะไรคะ
หมวด สี่เอ้ยเจ็ดสี่ห้าจุดเก้าค่ะ
อ่า เจ็ดสี่ห้าจุดเก้า นะคะที่ชั้นสี่นะคะสำหรับใครที่อยากได้รูปแบบใหม่ๆก็สามารถไปหาอ่านหรือว่านำมา เป็นแบบทำกระทงได้นะคะ ในส่วนของวันนี้ ห้องสมุดมนุษย์ของเราก็ สาธิตการทำ กระทงด้วยใบมะยมก็ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะพี่จารึกเดี๋ยวรอบหน้านะคะต้องติดตามกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไรให้กับทุกคนได้ชมนะคะติดตามกันได้นะคะที่ ARIT of SKRU นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ